สวัสดีค่ะ เรียนภาษาอังกฤษกับป้าจันนะคะ ฟังครั้งเดียวจำค่ะ วันนี้เราจะมาจำคำศัพท์คำว่า contagious กันนะคะ คำคำนี้เราเห็นบ่อยนะคะในข่าวภาคภาษาอังกฤษค่ะ เช่นมีประโยคบอกว่า The Delta variant is highly contagious. โควิดพันเดลต้านี่ติดต่อได้ง่ายมากนะคะ มาแยกส่วนคำนี้กันค่ะ มีคำว่า con tag แล้วก็ tious นะคะ ทั้ง prefix root แล้วก็ suffix ค่ะ คำว่า con เป็นคำนำหน้านะคะ มีความหมายว่าร่วมกันค่ะ เช่นคำว่า condominium นะคะ หรือคำว่า concentric นะคะ ที่แปลว่าศูนย์กลางนั่นเองค่ะ รากศัพท์มาจากภาษาละตินโบราณคือคำว่า tag และ tangere นะคะ ซึ่งแปลว่าสัมผัสนั่นเองค่ะ รากศัพท์คำนี้อยู่ในภาษาอังกฤษหลายคำนะคะ เช่นคำว่า contact ที่แปลว่าติดต่อ แล้วก็คำว่า tangible นะคะ ซึ่งแปลว่าสัมผัสได้ค่ะ ส่วนคำต่อท้ายก็คือ tious นะคะ แปลว่าเต็มไปด้วยนั่นเองค่ะ เช่นคำว่า nutritious ที่แปลว่าอุดมด้วยสารอาหารนะคะ หรือคำว่า ambitious เต็มไปด้วยความทะยานอยากนะคะ แล้วก็ religious แปลว่าเคร่งศาสนานั่นเองค่ะ ดังนั้นคำว่า contagious นะคะ ก็เลยเป็นคำเชื่อมของคำสามคำนะคะ ที่มาจากคำว่า ร่วม สัมผัส และเต็มไปด้วยนั่นเองนะคะ จึงมีความหมายโดยรวมก็คือว่าติดต่อได้ง่ายมากด้วยการสัมผัสร่วมกันนั่นเองค่ะ